มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน
พี่ครับ พี่ครับ ผมขออ่านหนังสือบ้างได้ไหมครับ
อยากอ่านเหรอ
ครับ
แน่ใจนะว่าอ่านรู้เรื่องอ่ะ
ครับ
อ่ะ เออ ว่าแต่ว่าน้องเนี่ยมาเที่ยวเล่นอย่างนี้เนี่ยพ่อแม่เราไปไหนเนี่ย
เข้าไปเที่ยวกันแล้วไปไม่เคยบอกกันเลย น่าเบื่อ
ไปเที่ยวกันเนี่ยนะแล้วเราเป็นลูกเขาทำไมเขาไม่สนใจเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
แปลกคนแฮะ
มันเจ็บจริงๆ แขนข้างซ้ายของผมและหัวของผมปวดมาก เมื่อวานนี้แม่บอกว่าผมประสบอุบัติเหตุ สมองผมแทบจะจำเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย ผมได้แต่ฝันเห็นเด็กคนนั้น
แหมตั้งใจอ่านหนังสือซะเต็มที่นะเนี่ยอยู่ในห้องเรียนโคตรเก่งเลยดิ
ไม่เท่าไหร่ครับ
พูดถึงเรื่องเรียนแล้วโตไปอยากเป็นอะไรเนี่ยเราอะ
อยากเป็นนายกครับ
นายก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครสอนเราพูดเนี่ยหรืออยากเป็นเอง
อยากเป็นเอง
ทำไมถึงอยากเป็นนายกตอบพี่ได้ไหม
เพราะว่าจะช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศชาติครับ
นี่คิดเองหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
สุดยอดมาก เออ ก็ดีนะเนี่ยที่เราคิดได้ตั้งแต่เด็กๆว่าอยากเป็นนู่นเป็นนี่อ่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่พี่จะเล่าให้เราฟังคืออะไรรู้ป่ะ การที่เราจะพัฒนาอะไรก็ตามอย่างแรกเลยเราต้องพัฒนาที่ตัวเราเอง เหมือนเราอยากเป็นนายกอ่ะ สมมุติถ้าเราเป็นนายกเราก็ต้องเป็นแบบอย่างให้คนอื่น เราต้องไม่โกงเราต้องไม่เอาเปรียบผู้อื่นตอนนี้เราก็เริ่มได้แล้วรู้เปล่าเริ่มแต่เป็นเด็กนี่แหละเราปลูกฝังตั้งแต่เราเป็นเด็กเริ่มจากการที่เราไม่โกงข้อสอบไม่โกงนั่นไม่โกงนี่โตไปเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเข้าใจเปล่า
แต่ครับ
ดีมาก จะว่าไปแล้ว หน้าน้องนี่ก็คุ้นๆเหมือนกันนะเหมือนพี่เคยเห็นเราที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ ที่ไหนว่า โอ้ยตายตาย รถเยอะแยะไปหมดนอวันนี้ อยากกลับหอจะแย่แล้วเนี่ย โอ้ยถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะ อยากกลับหอแย่แล้วไปเลยแล้วกัน ไม่รอแล้ว ย้อนสอนแม่งเลย
ในนาทีนั้นผมคิดได้ทันที
โตไปอยากเป็นอะไร
ถึงผมไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน
อยากเป็นนายกครับ
ไม่เคยใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงใคร
การที่เราจะพัฒนาอะไรก็ตามอย่างแรกเลย
ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบ
เราต้องพัฒนาที่ตัวเราเอง พ่อแม่หนูไปไหน
แต่เป็นเพราะการมองข้ามเล็กๆน้อยๆเพียงแค่ครั้งเดียว มันได้ส่งผลร้ายแรง ทำให้เด็กน้อยคนนี้ต้องเสียชีวิต เพราะผมมองข้ามมันไป เด็กน้อยคนนี้มีโอกาสจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ แต่เขาต้องมาจบชีวิต เพียงเพราะความมักง่ายของผม
การถ่ายทำนะครับพี่ทูนครับเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
สุดยอด
สุดยอดนี่คือ นี่นะฮะก็จัดฉากขึ้นมานะครับเป็นฉากที่รถชนนะครับผม พี่ตองเล่นเป็นอะไร
เป็นพ่อฮะ
เนี่ยพี่เป็นพ่อนะฮะแล้วเนี่ยฮะ
เป็นแม่ค่ะ
เล่นเป็นแม่นะครับผมเบื้องหลังนะครับน้องมังกรนะครับผมฝากด้วยครับเด็กคนนี้โตไปนะครับ คัด